เริ่มแล้ว โอ้โหมาถึงนะครับ มาถึงบ้านนะครับ ยังมี feeling ที่ค่ายบางระจันอยู่
สมัยนั้นก็มีนาฬิกาด้วยนะ
แอบถ่ายตามไปครับ feeling ค่ายบางระจันยังไม่จบนะครับ นอนมากับรถก็ยังฝันอยู่นะครับ ฝันว่าพม่ามันบุก ข้าศึกมาข้าศึกมา พม่ามา
อะไร
ชักดาบแล้ว
ที่บาร์ยินได้
โอ้โห
มันถึงแต่ตัวแต่วิทยาก็ บ้าน แต่ยังต้องดู เออ
สู้แล้วครับ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหสุดยอด อุ้ย โอ้คนเดียวครับสู้กับพม่าตั้งหลายคน โอ้ ฟีลลิ่งยังค้างตั้งแต่ค่ายบางระจันยังไม่จบสิ้น ข้างหลังข้างหลัง พม่าอยู่ข้างหลัง โอ้โห สวยงามครับ ยา ยายา โอ้โห